คนตีไล่ไปดิ
You are glimmering.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Corrupted นะผม carry สายแทง จัดเลยบอลถึงป่ะนะ ไอ้ที่มันล็อกกูไว้ โอ้โหเกือบตาย ไม่ได้วะไม่ได้วะกูโดนล็อก เดี๋ยวคิดก่อนก็ได้ปะได้วงเอาเวลหน่อย
ไปทันไหมเนี่ย
รออันนี้ก็ได้สิบเจ็ดก็ดึงทันมั้ง
ไม่เป็นไร
แค่รูนปลอมรูนล่างตัดไปแล้วหรอวะ
อืม
อยากไปตัดรูนสักหน่อย ช่วงนี้รู้สึกง่วงง่าย กลางวันกูก็ง่วง
ศัตรูหายไป
นะกดแยกล่างมา นี่ตัวจริง เอ้ยตัวปลอมนี่หว่า
กูกำลังเดินเข้าไปอะ
เดี๋ยววิ่งไปดักเอาลงไม่ได้เหรอวะ
เรียบร้อยบอลตาย ฆ่าตัวตาย <laughs>
อีสิ
นินจาไปนะ easy ถ้าพูด easy
ศัตรูหายไป
นินจาไปนะไป พี่นุ่นนินจาไปน่าจะรูล่างอะ
อืม
ไปลงไปตัดละ
เล่นรองเท้าอะไรบ้างโกดมาร์
The darkness is
นั่นแหละ
ศัตรูหายไป
สตรีมบูท
attacking one of your structures.
<coughs> เกมนี้เล่นอะไรสตรีมบูทหรือโกดมาร์ดีวะ
แข็งให้รู้ก่อน
โกดมาร์น่าจะเฟี้ยวกว่าวะ
ไม่มีกัน
กี่วิ
ล่างหายหมดนะ
ห้าวิ
นินจาอยู่นี่
มืด ไม่มีกัด ไปหาโซนในป่าดิเดินไปหาโซนในป่าไป
ไอ้ที่มันตีไม่ทัน โซมา
เอ้ย
เอา
เล่นมือเดียว
ไม่
ในมือเดียว
มึงอ้างอ่ะสุดท้ายก็อ้างไอ้เหี้ย
ไม่ มือเปื้อนนะกินขนมอยู่
กำลังไป
เอาตัวนั้นตัวนั้นปล่อยตัวนั้นปล่อย
กำลังวิ่งมาข้างบน
ตัดได้ปะ
โซเซ่หลัง
The dark matter is eliminated.
พี่ชวนให้พี่ชวนให้
ต่อแล้วปะ
Light them up.
ดีนะ
ฆ่าตัวตายไปเลย
นินจาอยู่ล่าง
The darkness is attacking one of your structures.
ต่อได้นะ
เอ่อยี่สิบวิดู damage มีแค่ดู damage อะรอยี่สิบวิ
พี่
จะพอ damage จะพอหรือวะ
มาดิมาดิ
เนี่ยรอตัววับ
เอ้ยตัววาร์ป
โดนตัวจริงด้วย
ปอน
อยู่ไหนวะอ้าวที่อยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตัดลุ้น พี่ผมขอเอาพี่กลับบ้านแล้วใช่ไหมปอนไปรอเล่นกลางเผื่อเป๊ปเดินมา กูตัดลุ้นบน
จารวย
จ้านั่นตัดหลัง ว้าไม่มี
The darkness is attacking one of your structures.
ผมน่าจะเล่นแบบ โลบ็อกอะไรเงี้ยเพื่อน สามสี่ ไม่ก็ฟอร์ดวูฟ
ตัดไปละ
ไม่รู้รุนอะไรด้วย
อืม
มันเป๊ปใช่ไหมกลางอ่ะ
อืม
เออ
อืมอืม
เผื่อแม่งได้วอล์กเฮ้ยแล้วทำไมกูคลิกตัวหลังไม่โดดวะเนี่ย เลี่ยงไงวอล์กจริงด้วย
มีคนรับกลางนะ
มามาพี่
สะพาย
เก็บเลย
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเข้าเดี๋ยวไปหาวิ
เฮ้ยเดี๋ยว้
มันไม่ต่อ
น้องเหรอน้อง
โชว์ดึงดิพี่
ตัวชาร์จ
อ๋อเรียบร้อย
รอสตันรอสตันสตันสตัน
กำลังมากำลังมากำลังมา
โอ้โหเวน
ดู damage ไว้ดู damage ไว้
กูโดนดาบ
ถึงปะวะน่ะ ไม่ถึงด้วย
ไล่ไปปอน
นี่
เออได้ได้ได้เงี้ยได้
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
อ่ะเฮียฟอกอีก อ่า
มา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 
เป๊ปเป๊ปมันจะทำเฮียอะไรวะ
Light them up.
เรียบร้อยบอลตาย
เออดีที่มันฆ่ากู
ไม่ได้แล้ววะ
มนาหมดอ่ะไอ้เหี้ย เล่นเจดดีกว่า
กระสุนวงจักรอ่ะ กูไม่รู้เรื่องแมงมัดกระสุนวงจักรอันแรกไอ้เหี้ย <laughs> ตัวแถบอันแรก
นินจาหาย
นินจา นินจาแยกล่างมันลบดูด damage ผมบอกว่าพี่ลบใช่ไหม ชาโดว์มันลบปะ
ครับ
ว่าเราดูด damage อยู่เงี้ยลบหมดเลยนะ เป๊ปเหมือนจะดองตังทำบิงนะ รูนบอลลูนจริงด้วยเจอนินจาวะ เออลบจริงด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ลบไม่ลบไอสัตว์
ไม่ลบไอ้เหี้ย
เออบอลสวย
The darkness is attacking one of your structures.
กูลืมกดแอปเปิล กำลังว่าพี่ ปอนมาเลย
เหี้ยมันตันกู
ปอนโดนตัน ผมมาพี่
โอ้
ตัวจริงป่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าตัวปลอม
ตัวจริงหลัง
ตัว
เรียบร้อย มันดึงนั่นไง
เออรอเหี้ยอะไรอะ
โอ้เพียบเลย
เมื่อกี้นึกว่าตัวจริงเดินมาเวนครับ จะได้บิงแล้วไปเดินอะซื้อเห็ดซื้อนู่นซื้อนี่เปลืองจ๊ะ
บนเพียบเลยวะ เฮ้ย ไอ้ที่นี่ฆ่าไม่ได้หรอ
The darkness is attacking one of your structures.
โซก็อยู่ในป่า
อุ่นไหม
เดินมาละบวกบวกบวก
เป๊ะมันดองตังว่ะ
พี่ พี่เลิกก่อนนะพี่หาบิงอ่ะ
เออผมอยากฆ่าเป๊ะว่ะพี่มันดองตังทำบิงอ่ะ
มันกูจะดึงโดนขนาดนั้นนะใจเย็นดิ
ผมจะโลบล็อกด้วยอ่ะ
ดับเบิลไหม
มันคงไม่เอาพี่หรอก
ศัตรูหายไป
ไม่แน่นอน
ก็รอดู ล่างโดนวาร์ปไม่มีด้วย เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
เว็บไปนะวะพี่ว่า
จิ้งจกกู ซื้อเกิดเลยเป็นไงล่ะ
ซึ่งเกิดแต่ชาโดหาย
ชาโดหายไปแล้วอืม
หลับไม่ทันหลับไม่ทัน
เว็บพีเคอะ
ไป พีเค
มามาแล้ว
แล้ว
มาปะ
กำลังวิ่งไป โลบล็อกละ มีจามาหลังก่อน ตายแล้วมั้งสวย
Regeneration.
ยังไงยังไงมันเดินลงวะ
ต่อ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 ปอนมานอนมาดิ
เนี่ยเดินนำให้อยู่เนี่ย
เดินไปเลยเดินไปเลย
เพิ่งว้ามาด้วย
น่าจะในป่านะ
เหมือนจะเพิ่งว้ามานี่ อ่าเชือกขาด
My brilliance is blinding.
รู้ว่าเชือกไม่โดนปะ
น่าจะ
มันเชือกอะไรอะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะมันไปข้างหน้าตรงนี้ไม่แก
ไม้
เล่นบนต่อปะ
ตัวว่ามันเข้าไปไหนวะ
ว้าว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 บนอยู่ บวกอย่างเดียว
เมื่อกี้โซ่ ไหนวะเห็นเข้ากลางแล้ว
อยู่บน ล็อกใครไม่
นั่นตัวปลอมไหม
อะไรปะ
อะไรอยู่อะ สวย สวยพี่
Light them up.
ยิงขี้แตก
ปาดิ
แม่นมาก เฮ้ยเฮียจะบิง เออ เอาเป๊ปต้องเอาเป๊ป
เอา โนมีบิงอยู่ว่ะ
สวยไป
ดึงกู
ใช่พี่จะเฟียงหน่อย
ทูบันติไปบอล
เจ็ดวิ
เห็นมึงแล้วมั้งกันนะเออได้อยู่
นินจาตัวจริงอ่ะ
โดนปะ
ไม่โดน
ไม่โดน
ระวัง
ห่างกันไปอ่ะ
วาร์ปไม่มีอ่ะ
ลองเกี่ยวมา
เขาเล่นดาบไขว้ได้อะ ไอ้เหี้ยมีใครออกระเบิดร่างปลอมหน่อยไหม
ไม่มีมานาแต่ว่ามี skill
ได้ทั้งนินจาทั้งเซอร์เซ่เลยนะ
ไม่ไปนะที่เดฟกลาง
The darkness is attacking one of your structures.
ชิปเปอร์มันไป นั่นไงตาย
สาดแม่ง
สวยพี่ ได้ปะนะ เออ
ไม่คิดจะสวนเลยเหรอ กะจะให้ป้อมตีช่วยสักหน่อย
ว่าพี่ตาย
ผมทำผมจะทำดาบไขว้แหละเพื่อนแต่ว่าเดี๋ยวเอาไอซ์แบงก่อนเราอยากได้เลือดสักหน่อย
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ตัวเป็น Corrupted อ่ะมันบวกได้ตัววิ่งบวกได้จริงเอาสะท้อนด้วยก็ได้ฮะ
ไม่ทำกันเวท ไม่ทำกันเวท
เป็นบาเรียไปเลยอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็ได้อยู่นะไขว้บาเรียสะท้อน
งอกรองเท้ารถทางทางน้ำเลย
ดูดเลือดอันหนึ่ง โหโดนเฟีย
กะปิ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  เสียบดิเสียบดิเสียบดิ
ออกมาหืมเลือดเสียนั่นนั่นนินจาด้วย
ไม่เสียบก็กลายเป็นเสียบสองเละ
เออก็นั่นแหละเมื่อกี้ โดน damage
ทีเดียว เออ ไปบังอยู่อ่ะ ดู damage โซ่ไว้สวยสวยได้ได้ได้ เออ โอ้เกือบตาย
The path to ascension is clear.
อย่าวิ่งเล่น
จะทำ บี เค บี แล้วเราดูด damage บี เค บี ได้ใช่ไหมพี่
ได้นะ
ได้เออดูดได้เขากดบีเค
ก็รู้หมดเลย
บี ก็กดไปเลย สะท้อนอีกอันมันก็เฟี้ยวเหมือนกัน
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ไขว้สะท้อนอัพเป็นโลบล็อกใหญ่ โซเล่นกระถาฟ้า เป๊ปทำเจาะเวท
นึกว่าโดน
อืมกะพลาดระยะมือ
The darkness is attacking one of your structures.
มันจะมีใครมาฆ่ากูบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไรสะท้อนอ่ะ
เล็บบนอ่ะพี่ทำสะท้อน เล็บบนเลยมาบนเลย
ไม่มีวาร์ป
ตัวจริงแล้ว
ยี่สิบวิอ่ะ
จริงที่ไหนตัวปลอม
ร่างปลอม
ยี่สิบวิไปได้นะ
ถ้ามันปลาดาบอะใช่เลย
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ตัวปลอมไหม
มาเอาผมแล้วปะวะ
เป๊ปอยู่นะเป๊ปอยู่นะเป๊ปอยู่นะ
อยู่นู่นใช่ไหม
รอได้นะเว้ยจริงๆอ่ะพี่รอซ้อนรอกลาง
เฮ้ยมีคนวาร์ปมานี่
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
เซอร์เซ่มา เซอร์เซ่เล่นม็อก
ไม่เข้าวะ
The darkness is attacking one of your structures.
แต่ไปโซนป่าวะเดินป่าได้ไหม
ไปได้ปะล่ะ ไปปะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่กดเห็ดด้วยเนี่ย ไอ้หนูกระทาฟ้าแล้ววะ ชิปเปอร์
ตัวนนท์
ไล่เป๊ปได้
โตชาร์จ
โอ้โหเต็มหน้า
แต่ไม่วิ่ง
ตัวเดเมโซไว้ ดูดโซไว้
ไปพี่เข้าพี่เข้าพี่
ตีอยู่ยืนตีอยู่
พี่มามา
Light them up.
ที่บ้านเด็กมัน โซเซ่นี่หาม็อกละอย่าวุ่นวายแล้วเนี่ย
อืม นินจาเป็นอะไรบ้างวะนินจาทำ บี เค บี
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
นี่ใส่กระทาฟ้าเลยมั้ยเฮีย ขอเพื่อนได้ไหม เฮ้ยพี่นูดีกว่าวะ
อยู่หลัง
ของกูมันแค่ช็อตชิง
ปลอมปะ แค่ใจได้ไง
ว่าพี่ชวนตัวปลอมไหม
เฮ้ยเป๊ปเดินมาวะพี่ข้างลุมลุมบนลุมบนมันเดินโซนนะโซนป่า
เออ
เธอมาเล่นผมไง
ไปไปไปชุดเดียวมึงไม่ตายหรอก
คนอื่นไงมีคนอื่นเพิ่ม เฮ้ยก๊อป
ก็ปอนนะ
ก็ปอนไป เข้ากูละ
อะไรของพี่เขาวะนะ
เป๊ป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 ปอนโอ้โหไม่โดน
The dark matter is eliminated.
เฮ้ยมันจะเข้ากูมั้ง
ไม่ไม่จะเข้าอีโรเนีย
โอเคนนไล่นนไล่โซนะ
ไม่คอมโบก็ไม่รู้จะว่าไงละ
โอ้ยเฮียตันนี่
โซตายโซตายกำลังมา
Of the light.
damage เยอะดูดมาเมื่อกี้
Legend of Light. Light them up.
ไล่เดมอ
Why can't we The darkness is attacking one of your structures.
ไอ้หนูสจวตโดนไล่วะ อ่าไล่เขาคืน มากันแบบไม่พร้อม <laughs> ไปแล้วนะไม่มีแล้วนะกลับแล้วนะ
ตัวปลอมเปล่ามีตัวปลอมอยู่นะ
สายสามสี่โหดไหมวะพี่เล่นเป็นสามสี่แม่งหมดเลยตังค์จะถึงแล้วเนี่ย
ก็ดี
นะ สามสี่ไปเลยตังค์ขึ้นมาสองพันแล้วเนี่ย
อืม เซม็อกแล้ววุ่นวายแล้ว
จะทำแบ็ค โซกาฟ้า
อยู่หลังๆอะประมาณมุมนี้
ไอ้หนูสจวดเราสายเคลียร์คีปนี่วะ
เดี๋ยว
อันติมันคูลดาวกี่วิวะกระดาฟ้าด้วย
ไม่รู้ว่ะ
เหมือนแฮกไหมยี่สิบสามสิบวิใครโดนมัน เซเซ่แม่งตัดคีปหลังเลยวะผมกำลังมาพี่
เออเดี๋ยว
มันต้องสวนแล้วแหละอาทีเนี้ย ปอนสวย
เอ้ยเหี้ยเล็งโดนนินจาอีก
โอ้โหไม่ตายอ่ะ
ดึงโดนนินจาดิ หลังมึงอะนนท์
รู้รู้โอ้โซชาร์จด้วยเย็ดแม่ คือมันเยอะเกินไปอ่ะ
สี่ตัว
ห้าเลยวะตรงนี้ห้าเลยป่ะไม่กัน
สี่ห้าห้าห้า
กำลังมาพี่ เข้ากันพร้อมกันโดนไม่ได้นัดหมาย
อย่าบังกู
มันสโลว์
สวย รีเจนบน
ดัดวะ
รีเจนบนเพื่อน
ให้หนูสจวตไป
ซื้อดัดก่อนเอาไว้เพื่อดูโซซงโซเซ่ ปอนตีแล้วไปไม่ได้หรอปอน กูมา เอาเกียร์ดูดกูด้วยเวนตะไลละ เอาดูดมึงอะ
The darkness is attacking one of your structures.
โอ้ตาย
ไม่ตายหรอก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อย่าดับเบิลเออนั่นแหละ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ตรง กลางไปดิ
นินจาอยู่ล่าง กูลนซื้อของผิดจะซื้อยาแดงก็ซื้อมานา ตรงนี้วาด
The darkness is attacking one of your structures.
โอ้ยเบื่อแล้ว
ดูดเลือดทั้งอันก็ดีนะเนี่ย
แต่ไปได้รออะไร
เออต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
ซากเถอะชื่อนินจา ตาจริงเปล่า
โซมอยู่ไหนวะไอ้ที่เดี๋ยวแอบชาร์จอีกนั่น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 แน่ ตัวจริงป่ะวะเนี่ย
จริง
อันนี้ตัวปลอม โดนล็อก โดนล็อกโคตรนาน
จริงอยู่นี่
ปอนเสียบโดนอะ สวยจัด
The darkness.
ไปไม่ได้
Light them up. The dark Why can't we be friends?
ไม่รอดปะ นินจาตัวจริงหลังตาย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 
เซอร์เซ่อยู่ที่อ่ะ
เออเอามันดูดพี่นุไปป่ะ แป๊บเดินป่ะแถวนั้นไหมแกนั่นแน่ กูกำลังไปอ่ะ อยู่ไหน เอามาดิ
ควรตีไล่ไปดิ
ได้ได้ได้ ดูดไว้เยอะโอ้โหมันตีแรงเหมือนกันนะ
Light them up. Slay the You are glimmering.
นินจาจอกเกาะ
The darkness is attacking one of your structures.
ก็ว่าทำไมมันถึงตีแรง
บังคับแต่ร่างปลอมร่างจริงไม่ดู
The dark matter is eliminated.
เคียนอยู่บน เอาล่างไหมพี่หรือว่าเล่นกลางหรือว่า
กลางก็ได้
นะกลางก็ได้ งูเขียว นึกว่าเฮ้ยนึกง่วงแล้ว
เบื่อ อยากดูการ์ตูน
เกิด
เบื่อ
เยอะนะเว้ยเลยโอระวัง
เบื่อก็เบื่อก็อยากดูการ์ตูน
เพื่อนพูดเหรอวะ อะไร
ระวังมันเยอะ
กลัวอะไรวะ
สมองดีเลย
งูเขียวมาละ ลิงโบดูดใหญ่ คาราฟ้าแล้วพี่อะ
แมงมัดเอาขอนกระจาย
ฮะ
ทันเดอร์คอร์ไม่เคยเห็นหรอกูยังเจอมาแล้วเลย ผ่านกระจายพอออกทันเดอร์คอย
แมงมัดอะนะ
เออ
ปอมปอมปอม เออมันน่ารำคาญแล้วว่ะพี่แม่งม็อกสเปล เพื่อนเล่นแล้ว
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตัวนี้ โอ้โหโดนอะไรบ้างวะ มันดูดกูอะ
ไม่สวยสวยสวยปอน
เฮียมันไล่กู
เอ้า
Light
พี่ถ้ามันมันยิงทะลุ
มันบี เค บี มัน บี เค บี
มันไล่กูเออหมดละ ให้ตายเอาให้ตายเพื่อน
ไม่ได้ซื้อเลย
แป๊บอ้าว
อีโซ
กำลังมา ใจอยู่ล่าง <laughs>
กูต้องแคนเซิลอันตีอ่ะ
กูจะดึงแล้วปอนเมื่อกี้กูเห็นแล้ว
เหรอ
เออพี่จะดึงแล้ว
มันยืนช้าเหรอนะ
มึงตันพอดีเออ
ดึงประมาณนี้พี่
มือมันยาวแล้วมันช้ากว่าจะถึงอ่ะ
อ๋อมันไปช้าใช่ไหม
เออ
เป๊ปคาราฟ้าปะเนี่ยโอเคไม่ เข้าเพื่อนด้วย
สวย
ดูดมาลิเคนไว้
ข้างๆหนูจะจวดเรา
โอ้ยสั่นจาดักนะ
ตีอยู่
Light them up. The path to ascension is
แทงเลยแทงเลยแทงให้
ที่ใครจะเอาทาฟาวะ
clear.
แม็กมัดแม็กมัด
แม็ก แม็กมัด
คุณว่าเวลมัด
เวลมัดนี่มัน อะไรว่าเป็นเทนปะ
The Legion have descended upon a
เออ
มันไวมัดไม่ใช่เหรอ
Hellborn tower.
เออ
นั่นแหละ ปลอม
ปลอมปลอมปลอม
ใส่เยอะหน่อย
จริงอยู่หลัง
A Hellborn barracks has fallen to the darkness.
สวยพี่
Slay the darkness!
ที่มัน บี เค บี นั่นนะมันจะใช้ได้
A Hellborn barracks has fallen to the darkness.
ยิงโบแล้วจบแล้วโอเค
เรียบร้อยจบแล้ว
ยิงโบไม่ได้ได้แต่งูเขียวหางไหม โอเคเพื่อนเกมนี้เขาเต็ดประมาณนี้แล้วกันมันเป็นตัวแบบ carry บวกๆนะผมก็เลยนั่นแหละวิ่งใส่อย่างเดียวอะไปละไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละไปละ bye ครับผม